ที่มุมรั้วหลังบ้านของครอบครัวหนึ่ง มีกำแพงไม้ ที่คนในบ้านเรียกกันว่ากำแพงแห่งความลับ ไม่มีใครใช้งานมันแล้ว แต่พ่อไม่เคยยอมรื้อถอน เพราะพ่อบอกว่ากำแพงนี้ช่วยสอนคนในบ้านมากกว่าที่คิด และคนแรกที่กำแพงสอนก็คือนัท เด็กชายเพียงคนเดียวในบ้าน วันหนึ่งบ้านทั้งบ้านสั่นไหวด้วยเสียงนัทตะโกนใส่แม่ แค่เพราะแม่เผลอทำน้ำหวานหกใส่การ์ตูนเล่มโปรด นัทโมโหจนหน้าแดง มือกำแน่นเหมือนอยากขยี้อากาศให้หายไป พ่อเดินเข้ามาไม่ได้บ่น ไม่ได้ดุ แต่ยื่นถุงตะปูและค้อนให้ลูกชาย ไปหลังบ้าน แล้วตอกตะปูหนึ่งตัว ทุกครั้งที่ลูกโกรธคนอื่นแบบไม่มีเหตุผล นัทมองพ่อเหมือนพ่อพูดเล่น แต่หน้าพ่อจริงจังเกินกว่าจะขัด เขาจึงเดินไปตอกตะปูบนกำแพงไม้หนึ่งตัว แล้วตามด้วยอีกหลายตัว เพราะวันนั้นเขาโกรธแทบทุกอย่าง หลายวันต่อมา กำแพงเต็มไปด้วยหัวตะปูระยิบระยับ เหมือนกำแพงมันกำลังจ้องมองนัทเตือนว่า วันนี้แกเสียการควบคุมไปกี่ครั้งแล้วนะ พอนัทเริ่มเมื่อยมือ เขาก็เริ่มตั้งคำถามสำคัญ โกรธไปแล้วได้อะไร นอกจากต้องมาตอกตะปูให้เหนื่อย และนั่นเป็นครั้งแรกที่นัทเริ่มพยายามคิดก่อนจะโมโห ตะปูเริ่มน้อยลง วันละตัวหรือสองตัว บางวันนัททำได้ดี ไม่มีตะปูเพิ่มเลย พ่อมอบครีมให้เขาแล้วบอกว่า ทุกครั้งที่ลูกชนะอารมณ์ตัวเองได้ ให้ถอนตะปูออกหนึ่งตัว นัทเริ่มถอนมันออกทีละตัว เสียงกึกกึกดังคล้ายความดื้อรั้นที่อยู่ในตัวของนัท จนวันสุดท้าย ตะปูทุกตัวถูกถอนออกจนหมด กำแพงกลับมาโล่ง แต่เต็มไปด้วยรอยแผลเล็กๆเต็มผืนไม้ เหมือนใครสักคนปาขวานใส่อย่างไร้ความปราณี พ่อพานัทมายืนมองดูรอยเหล่านั้น ลมพัดเย็นเบาๆกระทบกำแพงไม้ที่เต็มไปด้วยร่องรอยบาดลึก พ่อพูดช้าๆว่า ตะปูถูกถอนออกได้ แต่รอยมันไม่เคยหาย เหมือนคำพูดแรงๆที่เราปาใส่คนอื่นตอนโกรธ ถึงเราจะขอโทษ แต่รอยในใจเขาจะยังอยู่เสมอ นัทยืนนิ่ง นิ้วแตะลงบนรอยแผลของไม้ รู้สึกเหมือนแตะลงบนความรู้สึกของคนที่เขาเคยเผลอทำร้าย เขากระซิบเบาๆเหมือนสารภาพกับตัวเองว่า ผมไม่อยากทิ้งร่องรอยแบบนี้ไว้ในใจใครอีกแล้ว เวลาผ่านไปหลายปี บ้านหลังนั้นยังอยู่ และกำแพงไม้เก่าหลังบ้านก็ยังคงอยู่ไม่ถูกทิ้งไปไหน เพราะพ่อบอกว่า กำแพงไม้ไม่เคยโกหก มันจำได้ทุกครั้งที่เราเคยใจร้ายกับคนอื่น นัดในตอนโต มักจะไปนั่งพิงกำแพงนั้นยามค่ำคืน ทำให้กำแพงกลายเป็นเหมือนเพื่อนเก่าที่คอยเตือนเขาเสมอว่า เราไม่สามารถควบคุมทุกอย่างได้บนโลกใบนี้ แต่เราควบคุมแผลที่ไม่ควรไปฝากไว้ในใจใครได้เสมอ